สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มา กินกาแฟด้วยกันครับอยู่ถนนเทิดราชันตอนนี้อยู่ ถนนเทิดราชัน กาแฟยามเช้าครับผมประมาณสี่โมงห้าโมงเย็น ปาท่องโก๋เขานุ่มๆพี่น้องอืม ไม่มีไฟพี่น้อง จุ่มนะครับจุ่มแล้ว ตรงนี้เป็นกำแพงเมืองจีนครับ เนี่ย กำแพงเมืองจีน ฝั่งนู้นเป็นเขตของทหารครับ ป่าเป็นเขตของทหารถนนเดชะตุง มองไปเป็นป่าอยู่สามารถสร้างรายได้เยอะแยะพี่น้อง ปาท่องโก๋นุ่มๆตอนนี้ ลองท้องไปก่อน ลำบากลำบากชีวิตแสนยากเข็นเหมือนเข็นครกขึ้นเขา บางคนก็เหมือนเข็นเขาลงครกเอาไว้ไม่ใช่ บางคนก็เหมือน เข็นน่ะ ครก ลงเขา ส่วนเราเข็นเข็นเข็นเขาขึ้นครก เข็นครกขึ้นภูเขา อาจจะพูดผิดพูดถูกประมาณนี้เพื่อนๆจ๋าอย่าว่ากันนะ ตอนนี้ก็หิว ใส่หมวกไม่หล่อลองถอดหมวกดูสิ นี่ดูถอดหมวกมาเหมือนเด็กถัง
ไปกับอันน่ะ ที่ไป
ดูถอดหมวกมาไม่ธรรมดาที่ไหน จุ่มครับจุ่ม จิ้มแล้วก็จุ่ม ตอนนี้รับมาหนึ่งงาน ผมซื้อกาแฟมาผมขอโซยกาแฟก่อนก็แล้วกัน เกินหานะดูทรงผมไม่ตัด จะยากนะถ่ายคลิปพี่น้อง เราก็ถ่ายกาแฟก็กินไปผมได้สามนาทีสี่นาที ก็ได้แล้วหนึ่งคลิป เราก็พูดไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ อยู่ข้างกำแพงเมืองจีน อันนี้กำแพงเมืองจีนนะครับ กำแพงเมืองจีน เดี๋ยวผมจะงง ผมเรียกกำแพงเมืองจีน ที่ดีถัง อย่ามองข้างหลังนะครับเหมือนถังอึ พูดไปกินไปก็ หมดตอนไหนไม่รู้เนาะ อืม พูดไปกินไปหมดตอนไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้อยู่บนถนนเทิดราชันพื้นที่เขตดอนเมือง พูดไปกินไปเดี๋ยวก็ได้เองคลิปพี่น้องเอ้ย เนาะ อยู่พื้นที่เขตดอนเมือง ฝั่งนู้นเป็นถนนเดชตุง จะเป็นที่พักของแฟลตทหารทหารอากาศ ฝั่งโน้นฝั่งโน้น เป็นแฟลตเป็นแฟลตของทหารอากาศฝั่งโน้น เป็นเขาเรียกว่าถนนเดชตุง เดชะตุงคะวาซานชื่อเต็มๆเขา กินเสร็จแล้วก็กินนะโยน โยนข้ามไปกำแพงเนาะ หัวใครไม่รู้ ไม่มีใครเห็นพี่น้อง เสร็จแล้วหมดแล้ว พอ ขอขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้ Tanpria ด้วยนะครับ กินแล้วแล้วก็เก็บขยะไปด้วยพี่น้อง เราทิ้งนี่ไม่ได้หรอกมันไม่มีที่ทิ้ง แม่นบอก Tanpria มาที่เทิดราชันนะครับ ขอขอบคุณครับ ลืมกดไลค์กดหัวใจ Tanpria ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว หนึ่งไลค์ก็พอไม่อย่าไปกดสองไลค์นะครับ ขอขอบคุณครับ Tanpria ไปแล้ว